มันเหมือนมันกลัวหนูเลยอ่ะจุบจุบไม่เอาหัวทางนี้ได้ถ้าน้องดื้อให้สะบัดมือทิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเฟซหน่อยดิ
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอจะพาทุกคนมาที่กาแฟขี้ชะมด BlueGold Cafe นะคะคือที่นี่เลยข้างในจะมีอะไรดีอะไรเด็ดบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันจ้ะเข้าไปข้างในกันเลยตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าเอ้ยได้ยินเสียงใช่ไหมก็คือในร้านนี้เขาจะมีสัตว์ด้วยเป็นเหมือน mini zoo ปะพาไปเดินดูร้านก่อนตัวแรกที่เจอฮอดอ
เหมือนอยู่นะ
นอนเป็นเหมือนมันคือตัว
ยู มันของจริง
จริงเหรอ
ใช่ที่แบบว่าน้องอ่ะเสียแล้ว
เฮ้ยเจ้าของร้าน
อ่าอันเนี้ยน้องน้องก็เสียแล้วแล้วเขาก็เอามาสตาร์ฟเป็นของเจ้าของ
อ่ะน้อง น้องเสียแล้ว ว้าวเรามาจับได้ไหมอ่ะพี่คะอย่างนี้จับจับได้ไหมอ่ะ
จับเบาๆได้ครับ
<laughs> งั้นหนูไม่จับโอเคนี่อันนี้ดุ้งอันเนี้ย Amazing Amazing มาก
อันเนี้ยดุ้งจริง
ยืนเฉยๆก็คือเหมือนถ่ายกับตัวจริงละเมื่อกี้อยากรู้ป่าว่าฉันคุยกับใคร
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าบาริสหล่อ
เต่าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่าง
พี่มาใกล้ๆหน่อย ใครของนอกจากสัตว์ก็มีบาริสใช่ไหมคะชื่ออะไรนะขออีกทีที่เราหน้า
ชื่อเต้ยครับ
เข้าร้านทุกวันไหมคะ
เออเข้าร้านทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
เข้าร้านทุกวันร้านเปิดปิดกี่โมงนะคะให้เขาขาย เปิดแปดโมงปิดหกโมงโอ้เปิดตั้งแต่เช้าอุ้ยพี่ตื่นเช้ามากพี่ตื่นกี่โมง
สับกันเข้าเช้าครับ
อ๋อคือไม่ถามสัตว์แล้วนะคะเอาไปดูของกินดีกว่านี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในนี้ ที่เป็นนกก็ถ่ายรูปกับนกได้เติมพลังงานก่อนไหมอะจำไม่ได้แล้วสั่งอะไรบ้างถามเขาดีกว่า
อย่าทุบ
วันนี้อยากคุยอยากคุยกับทุกคนไม่อยากจำอะไรทั้งนั้นชอบเป็นคนถามคำถามเลยนั่งมุมนี้สวยโอเคเรามาดูว่าเราสั่งอะไรไปบ้างอันนี
ชะมดส้ม้
ชะมดส้มกาแฟคือที่ชะมดจริงๆเลยปะคะทุกคนน่าจะอยากฟังพี่มากกว่าหนู
ชะมดส้ม
ก็ตัวชะมดมันกินผลเบอร์รี่แล้วก็มันก็ถ่ายออกมาแต่ว่ามันไม่ได้ไปเปื้อน ไปเปื้อน
อ่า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 ค่ะค่ะค่ะ
อ่าใช่ครับมากระเทาะมีเมล็ดกาแฟอยู่ข้างในครับอยู่ในผลเบอร์รี่
อือหือ แล้วรสชาติมันจะต่างกับแบบกาแฟ
ปกติ
ปกติยังไง
aftertaste มันจะหวานๆนะครับหวานๆที่คอ
อืมจริง อันนี้จะมีความแบบว่าเปรี้ยวของส้มพี่ตูนเป็นอะไรนะ <laughs> ชอบปะ ชอบอะไร
ของจริงนะ
ชอบอะไร อ๋อชอบอะไรคือมันมีกลิ่นเฉพาะเหมือนเป็นรสชาติเฉพาะแล้วอย่างอันนี้อันนี้เราก็สั่งมาเป็นชานะคะตัวนี้มีดอกแบบว่า
มันต่างใช่ไหม อ่าชื่อ อันนี้ชื่อ ดอกดาวเรือง
ข้างในแต่อันเนี้ยเทใส่แก้วไว้แล้วเดี๋ยวจะชิม มันจะเหมือนเก๊กฮวยเบาๆอ่ะหวานหวานๆอ่ะ
ใช่เหมือนกิ๊กมวย
มันไม่ได้แบบออกไปทางชาจ๋าขนาดนั้น เรามาดูอันนี้ชีสเค้กหน้าไหม้นะคะอู้ไม่ชอบของหวานแต่ชอบกินอ่ะ ก็กินแต่ว่าไม่ชอบหวานมาก
แปลว่าอะไร
ไม่ได้เป็นคนกินเค้กจ๋าอะไรงั้นแต่ก็ชอบ งงปะ
งง
อร่อย ชีสเค้กมันแน่นมาก นี่บลูเบอรี่ลาเวนเดอร์ชีสเค้กมันก็คือชีสเค้กที่เป็นเนื้อบลูเบอรี่ เปรี้ยวๆนิดๆเป็นรสของบลูเบอรี่ ถ้าใครชอบเปรี้ยวจะแนะนำเป็นบลูเบอรี่ลาเวนเดอร์ชีสเค้กแต่ว่าถ้าแบบชอบหวานหน่อยหรือแบบชอบชีสเค้กก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ แต่ว่าคนชอบกินเก๊กฮวย อันนี้มันเหมือนจริงๆชามันรสชาติเหมือนเก๊กฮวยเลยมันจะมีความหวานๆก็แนะนำนี่แต่ว่าถ้าสายกาแฟแนะนำให้ลองเป็นกาแฟที่ทำจากขี้ชะมดอะรสชาติมันจะมีเอกลักษณ์แล้วมันแบบแตกต่างต้องลอง
เออเหมือนจริงเหมือน แต่เบสคือชาอูหลงนะ
นี่เขาบอกว่าเราจะไปถ่ายรูปกับนก คือให้นกอะกินอาหารบนมือก็จะได้รูปสวยๆเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอะไร
ถ้าน้องดื้อให้สะบัดมือทิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเฟซหน่อยดิ
โอเค พี่มันสะบัดยังไง หนูสะบัดไม่เป็น
หนึ่งสองสามเอาเลย
อุ๊ยดีอ่ะ เนี่ยเสียลุกมาอย่างนิ่งเลย
ขอขอเป็นขอเป็นปุ๊บแบบว่า
โอ้โหขอเยอะมาก โอ้ย
เอหนึ่งสองเอาให้ไปสวยสวย
ดุไหม
อันนี้ถูกไหม
งะงะน้องทำอะไรอยู่อ่ะ
น้องกินน้องกิน
ถ้าหนูลูบมันจะทำอะไรหนูไหม
ไม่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 กัด
โอ้ย
วันนี้มีทริคในการถ่ายกษัตริย์ปะไม่มี
ใจนิ่งไว้แต่ปกติไม่ได้กลัวสัตว์นะ พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยเสียลุก มีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
อันนี้เล่นได้ครับไม่กัด
แล้วเนี่ยค่ะ
อันนี้จะดุครับ
อืม ดูจริงค่ะ รูปได้ปกติน้องชอบมันงาอย่าแยกเขี้ยวนะ มา
มานั่ง
โอ้โห มันนั่งเหมือนกลัวหนูอะตอนนี้ มันเหมือนมันกลัวหนูเลยอะ
นิสัยเหมือนแมวเลย
ไม่กลัวหนูแล้วก็เลย หัวมันอยู่ไหนคะตอนนี้ เราต้องถ่ายยังไงอะพันอย่างเงี้ย
เข้าไปแล้ว
เออจุบจุบไม่เอาหัวทางนี้ได้ไหม เอาหัวน้องหันไปทางนี้ได้ไหม ไม่รู้ว่าหนูหนูกลัวหัวมันอะแต่หนูถือได้นะ แต่แบบว่าถ้ามันอย่างเงี้ยไม่ไร ไทเกอร์ก็จะเป็นนั่นแหละค่ะ น้องคือแมวตัวหนึ่ง แล้วก็มีนี่คริสตัล
ว้าย
คริสตัลรักสันโดษค่ะ อย่าไปกวนตอนหลับไม่มีใครชอบให้กวนตอนหลับ
อย่ายุ่ง อันนี้มีน้อง
แล้วก็งูเมื่อกี้น้องกล้วยหอม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในนะจ๊ะ ซึ่งต้องเดินนิดนึง เขาบอกว่าข้างในมีสัตว์เยอะกว่านี้อีก แล้วคือมันเป็นแผนในอนาคตว่าอาจจะเปิด โอ้ my god มันเหมือนเป็นสวนสัตว์เปิดเลยอะทุกคน คือน้องอยู่นั่นอะมันให้จับไหมอะหรือเราไม่ควร
เขา
มันจะอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ระแวงระแวงใช่ นกพวกนี้จะไม่ใช้การจิกเขาจะใช้การถีบ
สองขาหน้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
หนูไม่เชื่อค่ะอายเดินเข้าไปดิ
ขาเดียว
<laughs> ดูดิ อยู่ตรงนี้เอง อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมเป็นจิ้งจอกที่ดูกระมุงกระมิงเฮ้ยทำไมเป็นดูมันดิ
ด้านนี้จะเป็น
น้องดีน้องดี
เฮ้ยดีใจคนมาปะเนี่ยหรือหรือไม่ชอบหนูเฮ้ยน่ารักจังเลยเราอะ กาแฟมาจากชะมดเป๋มันดูหิวหรือเปล่าดูดิอันให้ดูใกล้ๆเฮ้ยอยากออกกล้องว่ะ
โอเอเ
อุ้ยแลคคูนแล้วมาทำไมมันเดิน
โคเซ
ขอจับมือ
เขาจะ
จับมือได้
ชอบให้จับ
ฉันไม่ใช่อาหารงานหนาหน้านะ เราไปดูตัวต่อไป
ในห้องที่ใหญ่ๆด้านข้างนี้จะเป็นกวางกับนกยูงที่เห็นอยู่เนี่ยคือเราเลี้ยงชั่วคราวก่อนก่อนที่เราจะสร้าง mini zoo จริงๆทางลานจอดรถ
อ๋อคือก่อนเป็นมินิซูใช่ไหมคะเฮ้ยแล้วน้องมาด้วยอ่ะทุกคนน้องมา
ใช่ครับผม
น้องตามมาแล้วน้องตามมาอ่ะ ถ้าฉันขวางเธอเธอจะถีบฉันไหม อ่ะถีบกูแน่เลย
เดินผ่านใกล้
น้องตามหนูหนูจะทำยังไงอ่ะ
ๆหนีแพ้แพ้มาไล่มา
น้อง ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าทำอย่างนี้ ไอ้หนูไอ้หนูอย่าถีบกันนะ
มีทั้งหมดสองตัวครับผมตัวนี้ตัวนี้จะชื่อกุชชี่
ตามมาทำไม ไอ้ prairie dog หนูเคยอยากเลี้ยงแต่หนูกลัวมันแทะตู้เสื้อผ้าหนู โอ้ยตัวนี้ช่างตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้วนครับผมอ้วน
ไอ้อ้วนเอ้ยเต้าอ้วน
เพราะว่าจะตัวอ้วนที่สุดใช่แล้วก็
น้องอ้วนเหรอ เราอ้วนสุดเราเลยปีนขึ้นมาอุ้ยเก่งอยู่นะหนูจับได้ไหมคะ
ลองลองรูปดูครับ
อุ้ยนุ่มมากหนูเคยอยากเลี้ยงหนูชอบท่านอนมันอาจจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว
ใช่
อ้วนจะไปแล้ว
อ้วนหนีเก่ง
ค่ะทุกคนก็เห็นแล้วนะว่ามีอะไรดีอะไรเด็ดสัตว์เยอะมากมันไม่เหมือนกันมาคาเฟ่อยากให้ทุกคนมาเพราะว่ามาแค่นี้คือแบบโอ้คุ้มมาก <laughs> ไม่ได้แบบกำหนดว่าต้องแบบขั้นต่ำนั่นนี่หรือเฉพาะคนอะไรเงี้ยสั่งแล้วก็คือแบบได้ทั้งหมดเลยจะถ่ายรูปกับน้องไม่ได้แบบมีการเก็บเพิ่มใดๆใครที่ชอบสัตว์นะคะหรือสนใจก็สามารถมาได้เลยที่กาแฟขี้ชะมดนะคะ BlueGold Cafe คือรับรองว่ามาแล้วแบบแว็บแรกก็ว้าวแล้วอะแว็บต่อไปลายว้าวเลย <laughs> สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะช่องทางก็คืออยู่บนแคปชั่นนั่นหมดเลยกดได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะไปเล่นน้องๆต่อก่อนบ๊ายบาย ถ้าหนูจับมันจะแบบเป็นอะไรปะ
จับ จับแล้วมันจะเป็นอะไรไหมอะคะ
เออจับเหรอครับเดี๋ยวผมลองปล่อยก่อนนะ
อ่ะ ไม่จับแล้วกัน
น้องปล่อยอะไรตรง
ติดตามคอนเทนต์ LIFESTYLE และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊ก ปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย